พี่มหาเขาว่างวดบ้านนี้มีแต่โตงามเพิ่นยินเขาว่าถ้าเฮาบ่ได้งวดนี่เสียชื่อเฮาได้พี่มหาเห็นผู้ใดหันเลี้ยงงัวอยู่หั่นน่ะ
แม่นบ่
ไปถามเบิ่งก่อน
ไปไปถามเบิ่ง
สิขายอยู่บ่วะพ่อใหญ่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 งัวเจ้าบ่นี่
ว้ายผู้ใดมาเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เนี่ยเตะปากกันบ่ทันได้เฒ่าปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าว่าท่านว่าสิเถอะกะแนวเห็นแต่ทางหลังเว้ย
แล้วพากันมาหยังก่อนเดี๋ยวนี้
งูข่อยเป็นนายฮ้อยว่าสิมาซื้องัวนี่ล่ะ
บ่แม่นเหยื่อมาเข้าปากช้างเลยติบาดนี้ช้างสิได้กินอ้อยแล้วบาดนี้มึงสิเอาสองเท่านี่รอมันเสียเงินให้กูกันนะ
ขายอยู่บ่งัวหั่น
ว้ายมาเบิ่งติล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งพุ่นงัวพุ่น
สามหมื่น
แม่นบ่ผมว่ามันบ่ได้นะสามหมื่น
แพงกว่าหันบ่หรือว่าน้อยกว่านี้
งัวตัวนี้บ่ต่ำกว่าห้าหมื่นบ่
โอ้ยมันสูงโพดงัวมันบ่ทันใหญ่
แม่นบ่
งัวนี่ประมาณสองปีอยู่ประมาณสามหมื่นโอ้ยมันยังน้อยอยู่
แม่นบ่
สามอีกละ
บาทสามหมื่นห้าหมื่น
เอาไปเลี้ยงจัก
บ้ามันสิบ่ได้เงินไปใส่ย้อนหมู่กูนี่เบิ่งเฮ็ดเสียนมันกันนะ
เอาไปเป็นพ่อ
สองคนนี่
เอา
เอามามามาอย่าเว้ากระโดดมาพี่มาพี่นั่งลงคุยกันบาดนี่คันว่าเป็นนายห้อยก็ดีเออเป็นจังไดให้เท่าไดเนี่ยเนี่ยบักเขือข่อยเนี่ยงามงามเด้เนี่ยใกล้สิได้ผสมพันธุ์แล้วเอาว่ามาเบิ่งทั้งสอง
ข่อยว่า
ว่าจังได
สามหมื่น
สามหมื่นโอ้ยแม่นบ่สามหมื่น
ผมให้ห้าหมื่นน่ะ
ห้าหมื่น
เพิ่นสิเอาจักหมื่น
หลายปานใด
งัวตัวนี้นี่เนาะเอาหมู่เจ้ามาไกลเอาหมื่นห้าไปเจ้ามีเงินสดบ่ล่ะหรือจังได
หมายเงินสดบ่ได้พกได้กูมือย่านโจรย่านเขาปล้น
เออแม่นได้เนาะมาไกลเนาะนำทีนำทางเขาเป็นนายห้อยบ่ต้องถือเงินสดเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
ว้าย
โอ้
เดี๋ยวนี้เขามีแอปธนาคาร
มีแอปธนาคาร
เดี๋ยวนี้ฮะ
เอามามามาเอาสรุปแล้วโอนเนาะเอามื่นนะโอนเข้ามานี่นี่หมายเลขบัญชีข่อยเด้อตัวนี้ล่ะเออเอาโอนมาเลยเออนี่ธนาคารนี่ละเอออันเดียวกันนี่ละเออเอาโอเคเออมาแล้วมาแล้วเข้าแล้วโอเคมื่นหาเนาะ
โอน โอเค
โอเคครับขอบคุณหลายๆไอ้ขอบคุณหลายๆโอ้ยไปหากินเหล้าหรอกกูโอ้ยอยู่บ่อยู่กันได้เงินมื่นหางัวเขาเป็นเรื่องกูเรียกงัวผู้ใดกูมานั่งเฝ้าเล่นอยู่สิก็ได้มาซื้องัวผีบ้าสองเท่าไปหากินเหล้าดอกกูโอ้ย
กำไรล้วน
ก็ก็ว่าคือเจ้า
ๆขายโง่หรือเป็นบ้าวะ
งัวตัวนี้ผมว่าบ่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่น
แม่น
กำไรเฮาแบ่งคนละครึ่งพี่มา
หมื่นหาเอาไปปล่อยสี่หมื่นไปไปจงว่าเมื่อเฮา